สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีศึกแดงเดือดครับท่านถามอะไรแมนยูลิเวอร์พูลหรือไม่บอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ว่าเป็นเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วก็ศักดิ์สยามชอบชิดหรือว่าชิดชอบนะครับแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลโดยหลังจากที่ได้มีการพาดพิงถึงสนธิเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจในช่วงประมาณวันสองวันก่อนนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าวันนี้อ่าก็ออกมาจัดรายการนะครับท่านผู้ชมสำหรับสนธิลิ้มทองกุลนั้นแล้วก็มีการโต้ชูวิทย์ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านโดยได้ประกาศตัดขาดอะไรกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับสนธิลิ้มทองกุลนี้และเป็นอย่างไรบ้างจ้าเออชูวิทย์ก็ไม่สนนะเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเที่ยวที่ผมได้ไปฟังมานะครับท่านผู้ชมได้ไปสอดรู้สอดเห็นมานี้เฮ้ยมีการพูดถึงพรรคเพื่อไทยเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีดีลอะไรประมาณนี้ สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งออกมาจากคุณสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้นั้นแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะเนี่ยต้องเติมหรือไม่ไว้ข้างหลังด้วยและเป็นอย่างไรจ้าชูวิทย์ก็ไม่ติดกับนะครับท่านผู้ชมไม่เล่นตามเกมกันเลยทีเดียวโดยนักข่าวก็ได้ไปจี้ถามนะเนี่ยเออคุณชูวิทย์ว่าอย่างไรบ้างนะเนี่ยสำหรับเรื่องที่คุณสนธิออกมาพูดถึงพรรคเพื่อไทยอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะประมาณว่าเฮ้ยทำไมไม่แฉเพื่อไทยอะไรประมาณนี้รับงานมาล้มภูมิใจไทยอะไรหรือไม่อะไรประมาณนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็บอกว่าผมกับคุณเศรษฐานั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะเนี่ยแล้วเรื่องอะไรผมจะต้องไปแฉเขาอะไรประมาณนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้อาจจะมีอะไรบางคนนั้นดิ้นเฮือกไม่หยุดยั้งกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามโดยสนธิลิ้มทองกุลครับท่านได้โพสต์ผ่านเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิตัดขาดแล้วสนธิชูวิทย์ต่อไปนี้เป็นศัตรูกันแล้วก็พรุ่งนี้สนธิซึ่งก็คือวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะขอพักแฉความเรื่องของสังคมไว้ก่อนขอจัดการชูวิทย์แบบเต็มๆอะไรประมาณนี้ออกคุณล้ำเส้นผมมากเกินไปทั้งๆที่ผมเตือนความจำคุณต่างๆนานานั้นแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็โดนชูวิทย์โต้กลับเดือดไม่หยุดยั้งนะครับโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นเนี่ยได้พูดบางช่วงบางตอนครับท่านโดยผมแก่แล้วก็จริงแต่ผมไม่เคยโดนอะไรสักอย่างหนึ่งสองร้อยนัดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คำพูดของ อะไรวะชูวิทย์นะครับท่านผู้ชม บอกว่าเนี่ยผมไม่อาจเอื้อมที่จะไปเทียบกับเอ่อใครวะสนธิลิ้มทองกุลหรอกนะเนี่ยเพราะว่าสนธิลิ้มทองกุลนั้นเขาเป็นเปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้าอ๋อก็บันเทิงเริงลื่นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าผมทำไม่ได้หรอกนะเนี่ยที่จะไปล้มรัฐบาลอย่างนั้นล้มรัฐบาลอย่างนี้ผมปิดสนามบินไม่เป็นหรอกอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อจ้าโอ้ยก็รู้สึกว่าจะแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝั่งหนึ่งก็เชียร์ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไม่หยุดยั้งอีกฝั่งหนึ่งก็เชียร์สนธิลิ้มทองกุลไม่หยุดหย่อนผมก็อยากจะรู้นะเนี่ยว่าประชาชนทั้งหลายที่หลงเข้ามาฟังช่องผมนี้รวมทั้ง เอฟ ซี ตัวยงทั้งหลายแหล่นั้นก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากจะถามว่าเนี่ยท่านทั้งหลายเชียร์ใครครับระหว่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับสนธิลิ้มทองกุลจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จะออกมาแฉ ก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากศักดิ์สยามชิดชอบนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นได้บอกว่าเนี่ยเฮ้ยชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ถามทำไมให้ส่งเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการอะไรสามหมื่นล้านอะไรประมาณนี้มาให้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าวันนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับท่านโดยโดนแล้วเว้ยเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายศักดิ์สยามชิดชอบนะเนี่ยน้องชายเนวินครับท่านหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปมถือหุ้นอะไรวะบุรีเจริญคอนสตรักชั่นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่โอ้ยเนี่ยหัวเราะฟันแทบร่วงแทบหลุดกันเลยนะเนี่ยสำหรับชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นะเนี่ยถ้าผมเดาก็น้องชายเนวินโดนแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็ต้องติดตามครับท่านท่ามกลางตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับคุณสนธิลิ้มทองกุลนะเนี่ยโดยสนธิแฉนายทุน สามพัน ล้านอะไรประมาณนี้และเก้าอี้รัฐมนตรีคมนาคมตั้งคำถามโยงชูวิทย์รับงานทักษิณหรือไม่อะไรประมาณนี้มีการฟาดฟันกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าโดยชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นั้นเนี่ยวันนี้ก็ได้ถือไม้เท้านะครับท่านผู้ชมเออถือไม้เท้าเดินเข้ามาทำสไตล์ว่าเป็นผู้เฒ่าอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปโดยชูวิทย์ครับท่านถือไม้เท้านะเนี่ยเป็นผู้เฒ่าเล่าเรื่องลั่นถามพี่สนธิโกรธอะไรผมนักหนาถึงต้องตัดขาดแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะเนี่ยซึ่งผมไม่เชื่อนะบอกไว้ก่อนถามทำไมเออเราต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งโดยชูวิทย์กล่าวว่าเนี่ยผมไม่เข้าใจพี่สนธิโกรธอะไรผมนักหนาตอนเปิดอาบอบนวดพี่ก็ยังมาใช้บริการเออพี่ก็ชอบไปอยู่ในคุกพี่ก็อยู่สบายเผาๆหน่อยครับพร้อมยังแฉอีกว่าสมัยอยู่ในคุกเนี่ยมีป้อมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่สร้างให้พี่อ่าเป็นป้อมสำเร็จรูปติดแอร์อยู่ระหว่างเรือนจำคลองเปรมกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์อะไรประมาณนี้ลูกน้องผมเป็นคนสร้างให้พี่ยังไม่ได้ค่าแรงเลย สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมก็ไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมแต่ขอแจ้งแถลงเรียนบอกไว้ก่อนตรงนี้ถามทำไมเออเออเรื่องนี้มาจากทีนิวนะครับท่านไม่ได้เต้าข่าวขึ้นมาเองก็ว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยวันนี้ท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับชูวิทย์กมลวิศิษฏ์นี้แล้วก็ต้องติดตามเว้ยเฮ้ยว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเนี่ยพวกนายศักดิ์สยามชิดชอบนะเนี่ยเป็นเลขาธิการของพรรคด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้เป็นพรรคจริงๆครับท่านถามพรรคการเมืองใช่ไหมบอกไม่ใช่ว่าแต่ว่าโดนศาลสั่งให้หยุดพักปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่รอดนะครับท่านผู้ชมยกตัวอย่างนางกนกวรรณวิลาวัลย์โดนไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องประมาณเกี่ยวกว่าเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวกับลูกป่าอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยกองอวยตู่นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์นะเนี่ยโดยนำโดยป้าอยุธยาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยได้ออกมาโวโดยบอกว่าประยุทธ์เนี่ยให้ทั้งโครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอะไรประมาณนี้สิ้นเดือนเงินมาปื๊ดปื๊ดโอ้ยแล้วก็ได้หมดเลยใครจะให้เราได้เหมือนประยุทธ์อะไรประมาณนี้แต่เขาเขียนว่าลุงตู่นะครับท่านผู้ชมผมไม่สามารถที่จะเรียกชื่อแบบนั้นได้ถามทำไม มันสยะปากครับท่านมันไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาอะไรกับผมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โวกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับกองตูเอ้ยไม่ใช่กองอวยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสิ้นเดือนเงินมาปี๊ดปี๊ดใครจะทำให้เราได้เหมือนประยุทธ์อะไรประมาณนี้บ้างก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ส่วนทางด้านของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ไม่ได้หลงกลเกมนะครับท่านผู้ชมถามปมไหนจ้าปมที่ว่านั้นเนี่ยจะมีการแฉพรรคเพื่อไทยแฉเศรษฐาทวีสินหรือไม่อ่าซึ่งเป็นประเด็นที่นักข่าวได้ไปถามนะครับแล้วก็ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้บอกแล้วทำไมผมต้องแฉเขาด้วยล่ะถ้าเกิดแบบนั้นอาจจะเข้าทางใครคนหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นี่ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีแต่ว่าลูกหยีฉาบนี้ลดน้อยลงไปแล้วนะเนี่ยถามหายไปไหนโดนแอบกินหรือไม่ใช่ครับผมเออคนรีวิวนี่เอามากินเองนะครับท่านผู้ชมก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านอินทผลัมมีพร้อมทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมตัวสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ก็มาเริ่มข่าวกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยหลังจากที่ประยุทธ์ครับท่านไม่รู้เชลเดอเชลดาหรือเปล่าได้ถามเศรษฐาทวีสินเป็นใครอะไรประมาณนี้ก็โดนตีข่าวเกินลึกคึกโคมเลยนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยบรรดาประชาชนทั้งหลายได้ออกมาขอบคุณประยุทธ์นะถามขอบคุณเรื่องอะไรเรื่องยึดอำนาจมาเหรอบอกไม่ใช่เรื่องบัตรคนจนใช่ไหมบอกยังไม่ใช่อีกครับท่านถามว่าเรื่องอะไรเรื่องที่ถามว่าเศรษฐาทวีสินนี้เป็นใครนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่ถามกลับว่าเฮ้ยประยุทธ์เป็นใครก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประยุทธ์นี่มันไม่รู้จริงหรือว่ามันแกล้งอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจนะครับสำหรับเรื่องนี้เออมัวแต่อยู่ในค่ายทหารหรือเปล่าโดยที่ไม่รู้จักคนอื่นนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเพราะเป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตัวเฮ้ยเฮ้ยอันไตครับท่านถามมีเรื่องอะไรเนี่ยกำลังไอ้นั้นอยู่ลุยลุยไหว้พระอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยประยุทธ์ลุยไหว้พระอยุธยาเอาเลิกเอาชัยแล้วก็อึ้งอึ้งอะไรอืมสัญญาณไม่ดีมาแล้วหรือไม่ไม่รู้นะเนี่ยมีดาบหล่นใส่แขนครับท่านแล้วก็แฟนคลับแห่ชูป้ายมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่โอ้ยเชียร์เชียร์ขึ้นป้ายเชียร์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นการกะเกณฑ์มาหรือไม่นั้นไม่มีนะเนี่ยพวกเขามาด้วยใจถามมาด้วยใจยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมนั้นคงไปด้วยใจไม่ได้ถามเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นหน้าประยุทธ์แล้วรู้สึกกินข้าวไม่ลงไป สองสาม วันเดี๋ยวกลัวไปแล้วมันจะแพร่มสอนชาวบ้านจะช่องอีกสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะ อยากขายยางให้ได้ราคาดีเหรอให้ไปขายดาวอังคารแล้วก็เลี้ยงไก่สองตัวนะอย่าเพิ่งเชื่อทำไมเก็บไว้กินไข่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไอเดียระดับสมองฝังชิปครับท่านแต่ต้องเตือนแล้วเนี่ยอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้อ่าสุดท้ายหายไหมก็น่าจะหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ยเฮ้ยมันมาปฏิบัติหน้าที่ราชการอะไรประมาณนี้อ่าก็โดนดาบหล่นใส่แขนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนะเนี่ยประยุทธ์มือเจ็บครับท่านถามเพราะอะไรตัวเขาเองนั้นบอกว่า เออเพราะว่าสงสัยว่าตัวเองนั้นจะพูดมากเกินไปนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีประชาชนทั้งหลายแหล่เลยนะเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจถามผมมาทำไมถามว่าอะไรเหรอถามว่าไอ้มือที่เจ็บเนี่ยข้างขวาหรือข้างซ้ายอะไรประมาณนี้ผมก็งงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้างขวาข้างซ้ายเขาก็บอกว่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมผมก็บอกว่าเออไม่รู้ก็แล้วแต่แล้วเป็นอย่างไรต่อก็ซื้อปลาเกล็ดขาวอบกรอบไปพร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอ่าแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าหลังจากที่ประยุทธ์ออกมาถามว่าเศรษฐาทวีสินเป็นใครก็ได้โดนอ่อมสกาวใจฟาดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยตำแหน่งที่ได้มานี้ก็ปล้นเข้ามาอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะห้ามเขาไว้นะแต่นึกในใจแล้วกูไม่ห้ามดีกว่าว่าแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับประวิตรวงษ์สุวรรณโชว์เหนือไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยประวิตรโชว์เหนือตู่ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวยินดีเศรษฐาทวีสินลุยการเมืองเผยพลังประชารัฐก็มีทีมเศรษฐกิจที่มีประสบการณ์ไม่รู้ว่าประสบการณ์แบบไหนนะเนี่ยแบบนายอุตมแบบนายมิ่งขวัญอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ว่าดูดีกว่าประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งโดยป้อมยินดีเศรษฐาช่วยเพื่อไทยชี้คนเก่งมาสนใจการเมืองเนี่ยบ้านเมืองดีขึ้นแน่อะไรประมาณนี้ก็อันนี้ก็เป็นการโชว์กึ๋นหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ต้องติดตามสถานการณ์อย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งครับท่าน ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบตอนนี้ก็เละเป็นโจ๊กกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉนั้นแล้วก็ออกก่อนจะออกมาแฉเว้ยเฮ้ยก็ดันโดนอีกถามโดนฟ้าลงทันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกันครับท่านแต่ก็เกี่ยวเนื่องมาจากว่ามีห้าสิบสี่สสฝ่ายค้านนั้นเนี่ยไปยื่นถามยื่นอะไรไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัตินั้นวันนี้ก็ออกมาแล้วครับท่านศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีคมนาคมนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้ารัฐมนตรีช่วยขึ้นมาแทนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ฝากไปถึงประยุทธ์นะเนี่ยอย่าไปเที่ยวตั้งอนุทินขึ้นมานะถามตั้งยังไงอย่าให้ตั้งมารักษาการแทนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าศึกนี้จะไม่จบง่ายๆก็ขอถามท่านทั้งหลายคอมเมนต์ไว้เลยครับท่านเชียร์ใครระหว่างสนธิลิ้มทองกุลกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเชียร์ใครดีนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ค่อยจะดีแล้วถามเรื่องอะไรเรื่องทรงผมนะครับท่านผู้ชมมันช่างจะเหมือนลังนกบนคบไม้ขึ้นไปทุกทีแล้วโดยมาดูความเหนือชั้นของเศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมพูดซึ่งทำให้ตู่จตุพรพรหมพันธ์หลายๆตัวไม่ทำไมจะไปไปโช่ยตายแล้วพูดผิดพูดผิดหลายๆคนนั้นออกมาดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งนะเนี่ยโดยจตุพรไม่ค่อยได้ออกมาบอกว่าเนี่ยว่าอะไรวะอ๋อว่าถ้าเกิดสมมติเศรษฐาทวีสินเข้ามาเนี่ยจะมีการแฉอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ยเตรียมโดนขุดประวัติได้เลยพร้อมกันนี้ควบคู่ขนานมากับน้องไอโบอีสานนะครับท่านผู้ชมจำชื่อมันไม่ได้แล้วเผยว่าเนี่ยจตุพรพรหมพันธ์เตรียมจะแฉเศรษฐาทวีสินในเราก็งงนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะทำไมถึงรู้ก่อนเอ๊ะหรือว่ามีการสมคบกันหรือไม่อะไรประมาณนี้ชาวบ้านถามมาผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจริงไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่จริงนะครับท่านผู้ชมแต่มาที่เศรษฐาทวีสินก่อนครับท่านในนั้นเอาไว้เรื่อง ประโยคบอกเล่าให้ลอยไปเข้าหูใครนะก็ช่างมันไปก่อนโดยเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาเพื่อไทยนะเนี่ยลั่นหากได้เป็นรัฐบาลไม่ทำแน่ถามไม่ทำอะไรไม่ทำปมขายที่ดินให้ต่างชาติแล้วก็แลกสัญชาติอะไรประมาณนี้ยอมรับอุ๊งอิ๊งเป็นคนทาบทามให้มาช่วยงานการเมืองไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วก็ไม่เคยคุยกับทักษิณนะครับท่านผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนได้บอกว่าเนี่ยผมไม่ได้สู้กับคุณอนุทินผมไม่ได้สู้กับประยุทธ์อ่าผมสู้กับความยากจนสู้กับความเหลื่อมล้ำมากกว่าแล้วก็ทำให้คนไทยอยู่ด้วยกันทุกเจเนอเรชันได้อย่างมีความสุขนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาแล้วครับท่านสำหรับว่าที่แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับจ้องอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านพร้อมกันนี้นั้น อ่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเปิดมาเนี่ยโดยน้องแลมโบ้เว้ยเฮ้ยสวนสสเพื่อไทยปกป้องเศรษฐาแล้วก็เผยจตุพรเตรียมจะแฉประวัติอีกด้านเดือดแน่นอนโดยเตรียมจะแฉนี่ก็คือยังไม่ได้แฉนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประชาชนก็ต่างสงสัยถามสงสัยยังไงเฮ้ยมันรู้ได้ยังไงว่าจะมีการเตรียมแฉอะไรประมาณนี้นะครับท่านผมก็บอกว่าให้ปองดองกันไว้นะถามเรื่องจตุพรเหรอบอกโอ้ยอันนั้นไม่ค่อยมีราคาครับผมอย่าเที่ยวเอามาเอ่ยอ้างนะครับท่านผู้ชมสรรพคุณมันไม่ค่อยจะมีสำหรับจตุพรนี่บางคนก็ถามมาอีกนะเนี่ยผมก็เดือดแทนจตุพรเลยถามอะไรเฮ้ยอกหักจากการเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ยดูณัฐวุฒิใสยเกื้อสิได้เป็นรัฐมนตรีสองสมัยแล้วก็ยังได้รับความยอมรับในพรรคเพื่อไทยและจตุพรล่ะอกหักไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมสาเหตุนี้หรือไม่ที่ออกมาแฉอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะหรือจะจริงวะอืมไม่จริงหรอกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีออกมาโอ้โหไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับตู่จตุพรโดยสถานการณ์วันนี้นั้นต้องขออภัยไว้ด้วยครับท่านเล็กน้อยถึงปานกลางสาเหตุคือกล่องเสียงตอนนี้เริ่มจะมีปัญหาแล้วเนื่องจากใช้เสียงมากเกินไปครับท่านแต่ว่าไม่ได้ซื้อเสียงนะเนี่ยแล้วก็บางคนถามผมมาเนี่ยขายทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีนี่มันหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรก็ช่างมันเถอะนะครับท่านผู้ชมแต่ผมนั้นขายทุกอย่างครับท่านยกเว้นจิตวิญญาณนะครับที่จะไม่ขายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวขายตัวเป็นไอ้พวกตบัดสัตว์อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ทำนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเราต้องมีศักดิ์ศรีมากพอนะครับท่านผู้ชมปืนยืนบนขาแข้งตัวเองได้ครับท่านอ่าก็เป็นเรื่องที่เอามานำเสนอเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เสรีวงษ์มนเท่าไอ้ไม่ใช่อีกแล้วว่ะกูทำไมมันชอบตาฝาดวะเนี่ยโดยนายเสรีครับท่านนักวิชาการ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเปรียบสุดจี๊ดอะไรวะเนี่ยปลาดีหนีบ่อน้ำเน่าทนไม่อะไรวะทนไม่ไหวก็ดิ้นรนหนีออกไปหาบ่อใหม่แล้วก็เปรียบสุดเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหนครับท่านสำหรับเรื่องของเสรีวงษ์มนทาตอนนี้ก็ออกมาบอกแล้วนะเว้ยเฮ้ยสำหรับเสรีแล้วเนี่ยออกมาเตือนสลิมเฮ้ยหัดแชร์โพสต์กันบ้างเนี่ยเนี่ยหัดโปรโมทโพสต์ในตู่บ้างถามทำไมประชาชนจะได้รู้ว่าประยุทธ์มีผลงานอะไรพร้อมกันนี้ได้บอกให้กระพือนะเนี่ยถามมึงจะบินแล้วใช่ไหม บอกไม่ใช่ช่วยกระบือข่าวให้กระทึกคึกโครมนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์จะได้มีกระแสดีและพร้อมกันนี้นายเสรีได้ออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งสนใจแต่พรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วสนใจพรรคไหนดีวะบอกว่าตอนนี้มีพรรคอีกพรรคหนึ่งนะเนี่ยที่จะทำให้ประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกนั้นซึ่งถ้าเกิดสมมติถอดรหัสตามที่ผมเข้าใจนี่ก็น่าจะหมายถึงพรรคพลังประชารัฐของประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนเป็นอย่างไรกันบ้างวะเนี่ยหลังจากไอ้ตู่ไม่ใช่หลังจากนายจตุพรนะครับท่านผู้ชมออกมาหาแสงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้คงจะยังไม่รู้ว่าเรตติ้งนั้นเริ่มจะร่วงแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเริ่มจะขึ้นนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยสลิ่มแห่ยิ้มแห่เฮไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้เริ่มจะหมดมุกในการฉาบทักษิณอุ้งอิงยิ่งลักษณ์กันแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยได้ออกมาเสลยอีกแล้วเว้ยเฮ้ยลอกคราบเศรษฐาบอกไม่ใช่ของใหม่ย้อนความจำในภาพนายกยิ่งลักษณ์ครับท่านโดยทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยล่มจมมาก่อนเออเคยอยู่ในยุคยิ่งลักษณ์ก่อนรัฐบาลล่มจมอะไรประมาณนี้ว่าไม่รู้ว่าเป็นหนักหัวกระบาลอะไรมันนะครับท่านผู้ชมออกมาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวและพร้อมกันนี้นั้นเนี่ยชาวเน็ตก็ได้สงสัยว่าเฮ้ยมติชนเท่ากับอะไรวะจตุพรผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเกี่ยวกับที่ว่าเอาคลิปจตุพรพรหมพันธ์มาลงถามทำไมเหรอโอ้โหก็เพราะว่าลงในเพจตัวเองไอ้ไม่ใช่ YouTube ตัวเองนะแค่ท่านผู้ชมพีทีวีนี้ผ่านมาสามวันผ่านมาสองวันยอดดูเท่าไหร่ห้าแสนถึงไหมน้องหนู สามหมื่น ใช่หรือเปล่าบอกยังไม่ใช่ว่ายอดวิวอยู่แค่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้นคงจะต้องเอาปี๊บมาคุมหัวแล้วครับท่านสาเหตุเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าคนมันน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมคนติดตามใน YouTube นะก็เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยกว่าคนเองโอ้ยแบบนี้ยังไม่ผ่านกฎการสร้างรายได้เลยนะเนี่ยสำหรับไอพีทีวีอะไรประมาณนี้ก็เป็นสื่อที่ดีมีคุณภาพครับท่านครับข้างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยโอกาสลิบหลีของประยุทธ์นะเนี่ยความจริงที่ฝ่ายอนุรักษ์ต้องทำใจถามทำใจเรื่องอะไรโดยขุนพลนำทัพก็เป็นโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือสาบานหักย่าโมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจได้ทำการปักหลักนะเนี่ยคนจะมาเป็นแสนแต่แสนที่ว่านั้นก็แสนจริงๆครับท่านเก้าอี้ปักหลักนะครับท่านผู้ชมไม่ไปไหนกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดสมมติมานะเก้าอี้สีแดงหรือว่าสีอื่นนั้นพอทนนะเนี่ยแต่นี่เอาเก้าอี้สีขาวสลับสีน้ำเงินแล้วก็สลับสีแดงนะครับท่านผู้ชมเป็นลายธงชาติหรือว่าธงไตรรงค์บกสะบัดผิวพัดไม่หยุดยั้งนั้นแล้วเป็นอย่างไรก็ยิ่งจับตาง่ายเลยนะเนี่ยว่ามีคนมาน้อยอะไรประมาณนี้แล้วส่งผลให้ประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ยังออกมาจ้อไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ไอ้โบสุดภูมิใจเลยนะเนี่ยถามสุดภูมิใจเรื่องอะไรโดยประยุทธ์ได้มาใส่เสื้อให้นะครับท่านผู้ชมถามมังใส่เองไม่เป็นเหรออ๋อเป็นการเอาเลขเอาชัยนะครับท่านผู้ชมในการใส่เสื้อรวมชาติเอ้ยไม่ใช่รวมไทยรวมไทยรวมไทยสร้างเถิดรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองครับท่านโดยต้องติดตามสถานการณ์นะเนี่ยว่าส่วนที่ลิ้มทองกุลจะเป็นอย่างไรต่อหลังจากประกาศย้ำเป็นศัตรูกับชูวิทย์จนวัน ชีวาวายนะครับท่านผู้ชมผีไม่เผาเงาไม่เหยียบลั่นเดือดพร้อมฟ้องศาลแซะมั่วอะไรวะปมนักโทษห้องแอร์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาจากสื่อของท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าด้านผมผมก็ต้องคิดในใจนะว่านี่ว่าจะเชียร์ใครถามทำไมเดี๋ยวออกมานอกใจแล้วมันจะดีไหมเอ๊ะไม่ใช่มันอาจจะไม่ดีแต่อยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม